พอดีเห็นคอมเมนต์สอบถามเกี่ยวกับที่วางหลอดด้ายนะคะ อันนี้ค่ะอันไม่ได้ซื้อมานะคะ พอดีอันสั่งช่างทำค่ะ เป็นขนาดที่ค่อนข้างจะใหญ่อะค่ะ ขนาดที่หลอดด้ายบรรจุได้นะคะ ก็คือของอันจะอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบ หลอดค่ะ อันนี้นะคะ เป็นขนาดค่อนข้างใหญ่เลย คือความตั้งใจของอันนะอันตั้งใจที่จะให้ ที่วางหลอดด้ายนะคะ เป็นที่ตกแต่งผนังด้วยนะคะ ก็เลยทำแบบขนาดใหญ่ไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะหลอดด้ายก็คือยังไม่เต็มเลย ข้อดีนะคะของการที่ เรา เราวางหลอดด้ายค่ะ ติดกำแพงแบบนี้ก็คือมันประหยัดพื้นที่ค่ะ นะคะแล้วก็เวลาที่เราจะใช้งานนะคะ อย่างเช่นแบบพอเรามีผ้าที่จะต้องเย็บใช่ไหมคะ เราก็เอาผ้านะคะ มาวางเทียบแบบนี้ได้เลยค่ะ อันก็จะจัดแบบเป็นเฉดสีนะคะ เฉดสีที่มันใกล้เคียงกันนะคะ อย่างตัวนี้นะเป็นผ้าสีเขียวใช่ปะอันก็จะมาไล่เลยค่ะ ดูว่าสีไหนที่มันใกล้เคียง นี่นะคะ ก็จะเป็นเฉดนี้แบบนี้ค่ะ ข้อดีก็คือมันสามารถที่จะเทียบได้นะคะ ได้ง่ายๆเลยนะคะ ดีกว่าที่เราค่ะเอาด้ายแบบเอาใส่ไว้ในเก๊ะนะคะ แบบนี้ก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยค่ะ หยิบใช้งานง่ายด้วย แล้วก็เทียบสีได้ได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพโดยรวมค่ะ ก็จ้างช่างทำนะคะ แล้วก็พ่นสีค่ะ เป็นสีขาวให้เป็นสีเดียวกันกับตัวกำแพงนะคะ ก็แบบนี้เลย แต่ที่อันเห็นนะคะ ก็มีมีขายเป็นสำเร็จรูปก็มีนะคะ แต่ว่าจะเป็นขนาดค่อนข้างเล็กอะค่ะ ก็ลองดูเนาะตามความเหมาะสมค่ะ ตามแบบที่เราใช้งาน ก็ประมาณนี้ค่ะ จบการรีวิวค่ะ